คาถาครูบาบุญชุ่ม 5 บท นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ สาธุ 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 เกสุสุวัง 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 นะมะอะอุ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะยะนะชาลิติ เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะปิ สาธุ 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 โอมนะโมพุทธายะ นะมะพะทะยะนะมะอะอุ นะโมพุทธายะ เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป สาธุ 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 ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ สาธุ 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 เกสุสุวัง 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 นะมะอะอุ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะยะนะชาลิติ เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะปิ สาธุ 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 โอมนะโมพุทธายะ นะมะพะทะยะนะมะอะอุ นะโมพุทธายะ เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป สาธุ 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 ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ สาธุ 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 เกสุสุวัง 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 นะมะอะอุ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะยะนะชาลิติ เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะปิ สาธุ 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 โอมนะโมพุทธายะ นะมะพะทะยะนะมะอะอุ นะโมพุทธายะ เกสุสุวัง สะสะยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป สาธุ สาธุ สาธุ